เอาละครับวัวดีเพื่อนเอนแฟนวันพีททุกคนนะครับสําหรับในวันนี้ครับเราจะมาทําความรู้จักกับกองทัพอวกาศและก็พลพรรคต่างดาวในโลกวันพีทกันครับซึ่งก็ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์ของมนุษย์บางกลุ่มที่พวกลูฟี่เคยเจอในแกรนไลน์แล้วด้วยนะครับก่อนอื่นเลยเราก็มาทําความรู้จักกับพวกเขาเหล่านี้กันก่อนครับ เจ้าสทหารจิ๋วพวกนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าออโตมาตะหรือออโตมาตาครับเป็นเครื่องกลซึ่งเคลื่อนที่หรือทํางานได้ด้วยตนเองนะครับก็ประกอบไปด้วยร้อยโทสเปซี่ครับเป็นออโตมาตาหนุ่มผู้เกิดวันที่21มีนาคมครับตามมาด้วยนายพลไกแล็กซี่แล้วก็ผู้พันมาโครแล้วก็จ่าคอสโมครับโดยออโตมาตาทั้ง4หนอนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยศาสตราจารย์สึกิมิครับ จากวันพีดมังงะงตอนที่448นะครับศาสตราจารย์ฟิกิมิเนยเขาได้ทําการสร้างพวกออโตมาต้าอันนี้ขึ้นมาบนเกาะคาราคุรินะครับเป็นเกาะแห่งเครื่องจักรและก็วิทยาการครับสถานที่ที่เป็นบ้านเกิดของสุดยอดอัจฉริยะอย่างดรเวกาพังครับและเมืองแห่งอนาคตบ,บันจิมัวนะครับที่แฟรงกี้ของพวกเราเนี่ยไปศึกษาเทคโนโลยีของดรเวกาพังโดยการขโมยแบบแปลนแล้วไปศึกษาอยู่ที่นั่นมา2ปีก็คือเกาะนี้นี่แหละ และตัวละครอ,อีกคนหนึ่งที่สําคัญก็คือก็อดเอเนลูหรือก็อดเอเนลหรือก็อดเอมิเนมของพวกเรานั่นเองครับและอีกคนหนึ่งก็คือกับตันกลุ่มจูสลัดอวกาศซีมาไม่ใช่ยาทาแก้คันนะครับแต่ในที่นี้คือซีที่หมายถึงทะเลและก็มาที่หมายถึงดาวอังคารครับแต่ที่ดาวอังคารมีทะเลจริงๆนะทำเป็นเล่นไปก็คือทะเลแมเอริเตรียมแมซาเดนัมและก็ออเรโรไซรัสนะครับที่เป็นชื่อที่มนุษย์โลกเราเนี่ยแหละเรียกแล้วก็คิดว่ามันคือทะเลบนดาวอังคารนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวกตัวประกอบในกลุ่มจุสลัลอวกาศนะครับมีสัญลักษณ์ธงเป็นกระโหลกที่หัวยาวอย่างกับเซโนโมอฟครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรสําหรับเนื้อเรื่องช่วงอวกาศเนี่ยมันเริ่มจากที่ตัวของศาสตราจารย์สกิมิเนี่ยครับชายชราผู้แสนใจดีกับทหารกระต่ายผู้น่ารักเนี่ยกำลังนั่งกินสกิมิดังโง่กับน้ําชาในวันไหว้พระจันทร์กันอย่างสนุกสนานและคล้ายกลมเกลียวในระหว่างที่นั่งมองพระจันทร์กันไปอย่างเพลิดเพลินนครับที่ดวงจันทร์เนี่ยก็เกิดแรงระเบิดตุ้มขึ้นมมมาาาครด้วยวยตตตกกใจหือ,อ็แ่ ก็เลยทาให้ศัสตราจารย์ซูกิมิของพวกเรานั้นสเสด็จอีเก้งสู่สุคติไปเรียบร้อยครับออตมาตา,ตานายทหาร4ส,สหายต่างก็เสียใจเศร้าใจและก็แค้นใจก็เลยจะเดินทางไปยังดวงจันทร์เพื่อจะไปแก้แค้นครับโดยการถือลูกโป่งสวรรค์งานวัดเนี่ยลอยขึ้นไปยังดวงจันทร์ครับเดี๋ยวนะใช้ลูกโปง่งก็นั่นแหละครับใช้ลูกโป่งนี่แหละบินขึ้นไปถึงดวงจันทร์แล้วก็เผชิญหน้ากับพวกโจรสลัดอวกาศที่นํามาเดยกับตันซีมา แลวออโตมาตาสี่สหายก็พ่ายแพ้แบบลาบคาบครับนอนหน่วยหน้าแน่นิ่งใส่ชุดแนมเนื้อน้ําตานองหน้าอยู่แบบนั้นจกกนกระทั่งก๊อตเอเนลผู้เดินทางมาถึงแฟรี่วาร์ดพอดีครับได้มาพบเข้าก่อนหน้านั้นเขาได้ทําการสํารวจบริเวณรอบๆดวงจันทร์ก่อนครับแล้วก็มาเจอกับร้อยโทสเปซี่ครับกำลังหลับสนิทก็เลยช็อตสายไฟให้เด้งสนิทไปก่อนเพื่อความเพลย์เซฟแต่ก็เพราะพวกออโตมาตาเนี่ยมันเป็นเครื่องจักรอยู่แล้วครับแล้วก็เพราะไฟฟ้าของเอเนลนี่แหละก็เลยทําให้สเปซี่เนี่ยได้สติขึ้นมาครับ แล้วก็เลยจะออกไป,ปเผชิญหน้ากับศัตรูอีกรอบหนึ่งซึ่งพอเดินไปได้สักพักนึงเนี่ยก็ได้ไปพบเจอกับสภาพของออโตมาตาตูวอื่นๆนะครับที่กําลังนอนหน่วยหน,น้าแน่นิ่งเลยเข้าไปโผลกอดแบบแนบแน่นและต้องให้พวกศัตรูนั้นนะ่ะชดใช้แน่ๆส่วนเอเนลก็ยืนนิ่งดูแบบเนิบๆนะครับซึ่งกับตันซีมาก็เดินมาเจอพอดีครับก็เลยจัดการสวนทวารร้อยโทสเปซี่อีกรอบหนึ่งส่วนเอเนลก็ไม่ได้สนใจยัยดีอะไรครับยังคงยืนนิ่งๆพร้อมเอามือน,นวดหน้าแต่กับตันซีมาเราไร้ปราณีอยู่แล้วครับ เลยทะลึ่งเอาหอกไปแทงเอเนลนะครับกับตันซีมาก็เลยสีมองเซกไปแต่พิบตาที่กับตันซีมาสลบเหมือเดเนี่ยยานแม็กซิมูของเอเนลก็ระเบิดขึ้นครับเอเนลก็เลยโกรธมากซึ่งตรงจุดนั้นก็คือจุดที่พวกจนสลัดอวกาศเนี่ยกำลังขุดเจาะข,ของมีค่าอยู่บนดวงจันทร์ครับตัวของเอเนลที่โดนพังเรือไปก็เลยจะมาพังกลุ่มจนสลัดนี้ทิ้งซะเลยครับซึ่งหลังจากจัดการพวกสลัดอวกาศแบบลาบคาบแล้วเนี่ยเขาก็เหลือไปเห็นอุโมงค์ทางเข้าที่พวกสลัดอวกาศมากาลังขุดเจาะกันนี่แหละ แล้วก็เห็นว่ามีทางเข้าไปเขาก็เลยกําลังจะเข้าไปครับสักพักร้อยโทสเปซซี่ที่ลากศพเพื่อนๆมาเนี่ยก็เข้ามาขอบคุณเอเนลครับที่ช่วยล้างแค้นให้ศาตราจยา์เอเนลก็เลยจัดการออโตมาตาทั้ง4ตัวนี้ด้วยซะเลยซึ่งก็น,นั่นแหละครับเพราะว่าเอเนลเนี่ยโจมตีด้วยกระแสะไฟฟ้าครับพวกออโตมาตาที่เหลือเนี่ยก็เลยคืนชีพขึ้นมาหลังจากเข้ามาในนครใตพ้พิภพแล้วเนี่ยเอเนลเห็นดังนั้นก็เลยคิดจะทําลายที่นี่ทิ้งซะก่อนเลยครับเพื่อทําการเคลียร์พื้นที่ ซึ่งสายฟ้าของเอเนลอีกแล้วครับที่คิดจะทําลายสถานที่นั้นเนี่ยก็กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าวิ่งเข้าไปทั่วทุกอนูของเมืองครับทำให้ช่วยชาร์จพลังงานปลุกเมืองและเหล่าประชากรให้คืนชีพขึ้นมาได้หมดเลยเหมือนตอนที่ทอใช้พลังสายฟ้าปลุกวิชันเบิร์นนั้นเลยแล้วก็เจอกับพวกออโตมาต้าที่ตามเอเนลเข้ามาเพื่อจะตอบแทนบุญคุณอีกรอบนะครับไอพวกนี้ก็กระตันยูแลือเกินรู้ไม่น่าว่าเขาจะฆ่ามึงเนี่ยซึ่งในระหว่างนั้นเอเนลก็ได้เห็นภาพวาดบนผนังที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเบบผ่าพันธุ์บนดดวงทรงเยขบบรรขอา้ พวกมนุษย์ที่มีปีกอยู่บนหลังเนี่ยเคยเป็นประชากรที่อาศัยอยู่บนดวงจันทร์แล้วก็อาณาจักรแห่งนั้นก็ชื่อว่าบิลูก้าครับหรือก็คือชื่ออาณาจักรบ้านเกิดของเอเนลนั่นเองครับเนื่องจากอาณาจักรนี้เนี่ยขาดแคลนทรัพยากรเป็นอย่างมากครับในดวงจันทร์นี้เขาก็เลยอพยพถิ่นฐานไปยังดาวสีฟ้าและพวกนี้ก็ลงมาอย่างโลกด้วยลูกโป่งสวรรค์งานวัดอีกแล้วเหรอน,นี่มันวิทยาการล้ำยุคและคลาสสิกที่เข้ากันได้อย่างกลมกลม เออเห็นพวกนี้ถือลูกโป่งสวรรค์บินขึ้นฟ้าแล้วเนี่ยน้องๆหน,หนูๆที่ดูอยู่อย่าไปทําตามนะครับไม่ใช่มันอันตรายนะแต่ถือลูกโป่งสวรรค์ยังไงตัวหนูมันก็ไม่ลอยขึ้นหรอกลูกแต่ประเด็นคือเอเนลนั่งเรือเหาะที่ใช้เวลาและงบประมาณในการสร้างแบบอลังการเลยครับกว่าจะมาถึงแฟรี่วาร์ดไอพวกออโตมาต้าพวกนี้มันใช้ลูกโป่งก็มาแฟรี่วาร์ดได้เลยนะซึ่งเจ้าพวกหุ่นที่อยู่รอบๆเขานั้นก็ถูกสร้างจากวิทยาการของชาวบิลูก้านั่นเองครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเอเนลก็ทําความฝันของตนเองสําเร็จได้แบบไม่ได้ตั้งใจครับก็คือการได้เป็นพระเจ้าบนดินแดนอันไร้ที่สิ้นสุดอย่างแฟรลี่วาร์ดหรือดวงจันทร์นั่นเองพร้อมด้วยกองทัพที่แสนจงรักพักดีและสี่สหายออโตมาตาที่ลายล้อมเขาอยู่ครับแล้วก็จบบริบูรณ์แค่นั้นสําหรับตัวของเอเนลแล้วเนี่ยครับเดิมทีเขาก็เป็นชาวท้องฟ้าธรรมดาธรรมดานี่แหละครับแล้วก็เกิดที่บิลูก้านะครับอาณาจักรที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของสกายเปีย แล้วก็บังเอิญโชคดีได้กินผลปิศาสตร์สายโลเกียที่แข็งแกร่งอย่างผลโกโลโกโลที่ร้ายกาจมากเข้าไปครับก็เลยเกิดความคิดอยากจะเป็นพระเจ้าจริงๆขึ้นมาเลยแล้วก็อยากจะปกครองดินแดนแห่งท้องฟ้าครับซึ่งพี่แกก็จัดการทําลายบ้านเกิดตัวเองทิ้งพร้อมกับขนคนจากบิลูก้ามาด้วยประมาณหนึ่งแล้วก็ออกเดินทางไปยังดินแดนที่มีจอมเทพปกครองอยู่บนสกายเปียครับแล้วก็แย่งชิงตําแหน่งจอมเทพจากกาันโฟครับแล้วก็ตั้งตัวเป็นจอมเทพคนใหม่นั่นเองครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็โดนดับซ่าโดยมังคีดีลูฟี่ครับศัตรูผู้มีความสามารถที่ชนะทางเอเนลได้โดยสิ้นเชิงครับผู้ที่สวรรค์ส่งมากำราบเอเนลให้หายซ่านั่นเองซึ่งหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับลูฟี่แล้วเนี่ยเขาก็ได้ทําการหลบหนีมาแล้วก็มุ่งหน้าสู่แฟรี่วาร์นะครับดินแดนแห่งความฝันของเขาทีนี้เรามาดูรายละเอียดต่างๆที่ใส่ไว้ในเนื้อเรื่องของเอเนลกันนะครับพวกภาพบนกำแพงที่เอเนลเห็นนั้นเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพเขียนของชาวมิสเท็ ชนเผ่าแถบเม็กซิโกนะครับซึ่งสไตล์การวาดของชนเผ่าเหล่านี้เนี่ยทั้งชาวมิสเทกชาวแอสแท็หรือเผ่ามายันเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคล้ายกันมากในการวาดนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยแต่ดูแล้วค่อนข้างมีเอกลักษณ์ร่วมสมัยนะครับเราจึงเห็นสิ่งนี้ในวันพีทด้วยนะครับส่วนเรื่องพระเจ้าผู้มาจากต่างดาวนั้นเนี่ยเป็นข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับชาวมายาแห่งอาณาจักรมายันครับชนเผ่าที่รุ่งเรืองในอดีตที่อาศัยอยู่ในอเมริกากลางครับแถบพื้นที่ประเทศเม็กซิโกและกลัวเตมมาลาลลก็อออะไรสย่ง่งืืช โดยคำว่ามายานเนี่ยเป็นคำของศาสนาฮินดูครับหมายถึงต้นกําเนิดของจักรวาลซึ่งว่ากันว่าพระเจ้าของชาวมายาเนี่ยอาจจะเป็นผู้ที่มาจากอวกาศนะครับแถมภาพวาดของชาวมายาที่วาดเกี่ยวกับพระเจ้าของพวกเาขเาเนี่ยมันก็จะดูแนวๆหน่อยครับเช่นรูปพระเจ้าขี่ยานพาหนะที่เหมือนยานอวกาศเลยว่าภาพพระเจ้าที่นั่งอยู่ถืออาวุธในมือซึ่งมันมีรูปร่างเป็นปืนนะครับแต่ว่า2 0 0พันกว่าปีก่อนนั้นเนี่ยมนุษย์มันยังไม่มีปืนใช้กันนะซึ่งก็ พระเจ้าจะใช้อาวุธรูปร่างแบบนั้นจริงหรือไม่หรือว่ารูปนั้นเนี่ยเป็นการดัดแปลงเพื่อความแนวขึ้นแต่ก็เป็นข่าวที่โด่งดังมากครับพระเจ้าของเราในวันพีทก็เลยไปอวกาศอย่างที่เห็นนะครับไม่เกี่ยวตัวของศาสตราจารย์ซึกิมิเนั้นเกิดวันที่15สิงหาคมครับแล้วก็ชื่อของศาสตราจารย์ที่ชื่อว่าสึกิมิเนี่ยชื่อของเขามีความหมายว่าการนั่งชมจันทร์ครับนั่นก็เป็นชื่อของเทศกาลไหว้พระจันทร์ของประเทศญี่ปุ่นด้วยโดยจะตรงกับวันขึ้น15ค่ําเดือน8ตามปฏิทินจันทรคตินะครับ ก็เพาะง,งัานแหละปูแ่แกก็เลยเกิดวันที่15เดือน8นะครับซึ่งที่ญี่ปุ่นนะก็จะมีการไหว้พระจันทร์ด้วยขนมสกิมิดังโงะนะครับก็คือขนมที่ทําจากโมจิสีขาวครับปั้นเป็นลูกกลมๆเป็นตัวแทนของพระจันทร์ที่สวยส่องสว่างในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงแล้วบางทีก็มีการปั้นโมจิเป็นรูปก,กระต่ายตำข้าวบนดวงจันทร์ด้วยครับโดยส่วนมากเนี่ยจะปั้นโมจิมาทั้งหมด12ลูกตามจํานวนเดือนนะครับก็คือโมจิที่เจ้าพวกนั้นเนี่ยนั่งกินตอนที่มองพระจันทร์ก่อนที่สาราจารย์เราจะช็เเรระะห็นนบบิดคั ซึ่งใน1ปีเนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้มีพระจันทร์เต็มดวงแค่คืนที่15วันเดียวครับจะมีคืนที่13แล้วก็คืนที่10ด้วยครับคนญี่ปุ่นก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าใครได้ชมพระจันทร์เต็มดวงแบบกลมสวยครบทั้ง3วันใน1ปีเนี่ยจะโชคดีครับส่วนเรื่องราวของกระต่ายบนดวงจันทร์กับเรื่องชายแก่นั้นเนี่ยก็มาจากเรื่องเล่าของชาวญี่ปุ่นว่าการละครั้งหนึ่งเนี่ยมีชาชราที่อยู่บนดวงจันทร์ครับมองลงมายังโลกโอ้โหลุงมึงมองไกลามากแล้วผมจะไม่ถามนะว่าลุงขึ้นไปอยู่บนนั้ไงโอเคก ลุงมองลงมาเห็นหมาจิ้งจอกลิงและก็กระต่ายครับสามสหายคู่ซี้อาศัยอยู่ด้วยกันจู่ๆชายชรา,าเกิดเรื่องอยากลองใจพวกสัตว์3าตัวนั้นครับว่าใครจะมีจิตใจดีที่สุดก็เลยลงมาแปลงร่างเป็นขอทานครับแล้วก็ทําท่าโอดโอยขออาหารครับสัตว์3ตัวเนี่ยเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารครับก็เลยไปหาอาหารมาให้ขอทานโดยที่พี่ลิงแล้วเนี่ยก็เอาผลไม้มาให้เป็นกระตักส่วนหมาจิ้งจอกก็จับปลาตัวใหญ่มาให้ครับแต่ว่าทางด้านตัวของกระต่ายเนี่ยไม่มีความสามารถในการที่หาอะไรมาให้ได้เลยครับ ก็เลยคิดขึ้นมาได้ครับก็เลยวานให้พี่ลิงเนี่ยไปหาฟืนมาแล้วก็ให้พี่จิ้งจอกเนี่ยนำฟืนกองนั้นมาก่อไฟเออจริงจมันควรจะให้จิ้งจอกไปหาฟืนแล้วให้ลิงก่อไฟมันจะถนัดกว่าไหมเอาแต่ช่างเหอะมันคือนินทานจากนั้นกระต่ายก็บอกกับขอทานว่าผมไม่มีสิ่งใดจะให้ท่านเลยอะ่ะดังนั้นผมจะทิ้งดิ่งลงไปในกองไฟนี้แล้วพอเนื้อผมเริ่มแรมีเดียมเวลดันหรือสุกได้ที่แล้วการรับประทานผมไม้อร่อยได้เลยนะครับ ทํานในนั้นขอทานก็คือร่างเป็นชายชราครับแล้วก็บอกว่าเธอเป็นสัตว์ที่ใจดีที่สุดถึงขั้นเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือจิ้งจอกเ่ยมันเอาปลามาให้เนี่ยส่วนลิงก็ผลไม้เต็มอึดเลยอีกระต่ายมึงจะโยนตัวเองลงกองไฟทําไมเนี่ยคือลุงยังไม่อิ่มเหรอแต่ก็เพราะแบบนั้นแหละครับชายชราก็เลยพากระต่ายขึ้นไปอยู่ด้วยกันที่ดวงจันทร์ครับโดยไม่ถามสุขภาพกระต่ายสักคำว่าอยากไปไหมเขาอยู่กับเพื่อนเขาในป่าดีๆเนี่ยส่วนวิธีการขึ้นไปบนดวงจันทร์ก็ อาจจะถือรูปโป่งสวร,ร์ในวันพีทไปก็ได้มั้งจากเรื่องเล่านี้ครับเวลาที่เรามองดวงจันทร์เนี่ยเราก็เลยมักจะเห็นกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์นั่นเองก็คือพวกหลุมดำๆบนดวงจันทร์ที่เป็นรูปเป็นร่างกระต่ายนั่นแหละครับซึ่งความเชื่อเรื่องกระต่ายบนดวงจันทร์นั้นมีอยู่ทุกเชื้อชาติครับแต่เรื่องราวที่เล่าเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงก็มีคล้ายๆกันบ้างครับก็อย่างเช่นในนิทานของพุทธศาสนานะครับจะเป็นชายหลงป่าครับที่หมดสติแล้วก็มีสัตว์สาตัวมาช่วย โดยการช่วยเนี่ยก็จะเหมือนกันกับเรื่องของญี่ปุ่นครับแต่ว่าในเวอร์ชั่นของบ้านเราเนี่ยคือกระต่ายโดดเข้ากองไฟและกลายเป็นเนื้อย่างให้คนหลงทางได้กินแบบอิ่มเลยครับแล้วพอพระอินทร์เนี่ยท่านได้เห็นการเสียสละของกระต่ายผู้นี้เนี่ยก็เลยวาดภาพกระต่ายไว้บนดวงจันทร์ครับเพื่อเป็นการระลึกถึงชื่อบิลูก้าบ้านเกิดของเอเนลนะเนี่ยเป็นชื่อหมู่บ้านของชาวไวกิ้งในประเทศสวีเดนนะครับซึ่งในภาษาสวีเดนของเขาเนี่ยจะอ่านว่าบิกกีย ดังนั้นเนี่ยจะเรียกว่าบิลูก้าหรือบีก้าก็ได้ครับแต่ถ้าจะเรียกว่าเบียก้าเดี๋ยวก็เมาแย่หรอกไม่เกี่ยวสําหรับตัวของเอเนลแล้วเนี่ยความฝันแล้วก็จุดมุ่งหมายเดียวของเขาก็คือการได้ไปถึงดินแดนที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาครับเป็นสถานที่สําหรับผู้ที่คู่ควรเท่านั้นถึงจะเดินทางไปถึงได้แล้วก็ปกครองที่นั่นในฐานะพระเจ้าครับนั่นก็คือแฟรี่วาร์ดหรือดวงจันทร์นั่นเองครับเขาก็เลยสร้างเรือที่ชื่อแม็กซิมหรือแม็กซิมูนั่นแหละเพื่อที่จะเดินทางไปยงัแนนงแฟรี่วาร์ธคร โดยโปรเจกต์แรกในตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะพาผู้ที่ถูกเลือกไปด้วยครับจากเกมการคัดเลือกของเขาในเกาะแห่งท้องฟ้านะครับและเมื่อเขาได้จํานวนผู้ที่ถูกเลือกครบแล้วเนี่ยเขาจะทําลายอัปเปอร์ยาร์ทิ้งแล้วก็เดินทางมุ่งสู่แฟรี่วาร์ทันทีแต่ก็ถูกลูฟี่กระทืบจนลืมเจ็บลงไปเรียบร้อยครับเกมการคัดเลือกของเขาก็เลยล่มไปนะครับเขาก็เลยไปที่แฟรี่วาร์ธคนเดียวซะเลยซึ่งผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เราเห็นกันนะครับก็จับพลัดจับผูไปจนได้เป็นพระเจ้าของที่นั่นแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่่าทีีววเนจะมก กลุ่มกองกําลังอื่นหรือจากดาวดวงอื่นมาลุกลานหรือเปล่านี่ก็อาจจะต้องต่อสู้กันต่อไปครับแต่ก็ถือว่าความฝันของเขาเนี่ยเป็นจริงแล้วครับไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลับมาที่โลกมนุษย์อีกต่อไปเพราะว่าจากที่เอเนลเคยคิดและพูดนะครับเอเนลนั้นเนี่ยคิดว่าตัวของเขาเนี่ยควรจะอยู่ที่แฟรี่วร์ที่สูงส่งมากกว่าจะอยู่บนโลกมนุษย์ครับแถมจะกลับก็กลับไม่ได้แล้วแนหะเพราะว่าเรือแม็กซิมูพังไปแล้วอ๋อเออแต่เรายังมีระบบขนส่งอย่างลูกโป่งสวรคงงานวัดอยู่ครับ ครับก็ต้องขอจบเรื่องราวโปรไฟล์และก็สตอรี่แบบย่อเยอะๆย่อเยอะๆย่อยอๆของกองทัพอวกาศบนดวงจันทร์ที่ในตอนนี้เนี่ยปกครองโดยกอดเอมิเนมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาพูดคุยถกเถียงหรือว่าทะเลาะบ่อแว้งกันได้เต็มที่ครับเพราะผมไม่ห้ามนะครับมีหน้าที่ชงอย่างเดียวเล่นก็คอมเมนต์อะไรก็รบกวนให้เกียรติเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับโอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณแฟนอาร์ที่ส่งเข้ามานะครับแล้วก็ตัดเข้าสู่ช่วงสนทนา15คอมเมนต์เลยครับ เดยเราจะทาการนาคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่มาพูดคุยกันในวิดีโอก่อนๆอ,อย่างเช่นวิดีโอการประชุมโลกนะครับมาสุ่มบนเว็บสุ่มคอมเมนต์แล้วก็มาคุยกันบ้างอะไรบ้างนะครับโอเคก็ไปที่คอมเมนต์ที่1กันเลยดีกว่าครับดูมาตลอดเลยครับอยากจะเห็นตอนทํางานเบื้องหลังจังครับเวลาจะทําคลิปแต่ละคลิปอยากเห็นมากๆครับโอเคงั้นเอางี้นะถ้าตอนนั่งทําคลิปเนี่ยคงไม่ต้องให้เห็นขนาดนั้นนะครับเพราะไม่จะถ่ายยังไงแต่ถ้าเบื้องหลังแนวะแบบว่ากว่าจะออกมาเป็นคลิป1คลิปเนี่ยก็มีให้ดูอยู่ครับว่ามีแท็ก,ก้เคใ ผมเคยลงให้ดูในเพจเหมือนกันครับว่าตอนนี้คลิปเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะครับไปที่คอมเมนต์ที่สองกันดีกว่าครับพี่ต่อมครับแล้วเกาะแฮนคอก์สะครับแฮนคอกพิมพ์ถูกเปล่าวะนั้นไม่ต้องไปประชุมหรอครับช่วยบอกหน่อยเอายังไงก็ได้อธิบายให้ผมเข้าใจพอโอเคนะครับและในวิดีโอนั้นไม่เข้าใจนะโอเคแฮนคอกเป็นโจสลัดครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงานประชุมโลกเลยย้อนไปวิดีโอที่พ่อหนุ่มคนนี้คอมเมนต์นะครับเนื้อหาในนั้นนะฮะ ไอ้ต้อมมันพูดว่าง,งานประชุมโลกคืองานที่จะเชิญเหล่าราชาราชินีที่มีสัมพันธ์ธรรมตีเป็นพันธมิตรกับรัฐบาลโลกมาร่วมประชุมกันครับหรือก็คือพวกผู้มีอํานาจมหาศาลหรือพวกเหล่าเชื้อสายกษัตริย์นั่นแหละครับเขาไม่เชิญจอสลัดไปจ้าหวังว่าคงเข้าใจโอ้ยจะเข้าใจไหมเนี่ยไปที่คอมเมนต์ที่สามไม่ได้วาครับพี่ต้อมครับ,อบ,รบเอาตรงๆเลยนะครับผมชอบมากๆมากๆม,มากๆมากๆเลยครับเพจของพี่ะเพจของพี่ ได้รู้เรื่องราวในวันพีชชัดเจนมาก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 ผมขอเป็นกําลังใจให้พี่ครับสุดยอดครับต้อมเอฟซครับขอบคุณขอบขอบคุณครับฮ่าฮ่าฮ่ฮฮเพจผมเหรอหรือหมายถึงช่องหมายถึงช่องหรือเปล่าครับช่องช่องนี้ใช่ไหมเพราะถ้าเพจผมคือเพจใน Facebook อะถ้าเพจผมเนี่ยมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับวันพีชเลยนะครับมันเอาไว้คุยตะเพ่เหราเฉยๆแบบว่าไร้สาระมากหรือว่านายเปิดไปผิดเพจแล้วเข้าใจว่าเป็นเพจแล้วเปล่า อาช่างมาเหนอะไปที่คอมเมนต์ที่สเลยดีกว่าครับวันพีทมีมากี่ปีแล้วมียี่สปีหมาดๆเลยครับผมโอเคไปที่คอมเมนต์ที่ห้าเลยดีกว่าครับพี่ครับแล้วแฮนค็อกก็มีอาณาจักรไม่ใช่เหรอครับทำไมถึงไม่มาล่ะครับอผมได้อธิบายไว้ในคำตอบของเมนที่สองแล้วนะครับผมโอเคเนาะเขาเชิญกษัตริย์พันธมิตรของรัฐบาลโลกมาเน่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโจรสลัดเนาะ โอเคอันนี้เมนนี้ไม่นับนะครับเมนนี้ไม่นับโอเคไปที่คอมเมนต์ที่5้าม่อีกรอบครับผมถ้าลูฟี่ใช้เกียร์ออโต้จะเป็นแบบไหนอะพี่ผมว่าต้องโหดมากแน่ๆครับผมก็คงจะขับได้ง่ายๆสบายๆมากขึ้นเพราะว่าไม่ต้องคอยเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆด้วยนะครับแล้วก็สบายเท้าเวลาที่ขับนะครับเอาเลยเต็มที่ไปที่คอมเมนต์ที่หเนะครับคลเรือตีฮินะที่พี่พูดถึงนี่เป็นทหารเรือยศอะไรแหละครับเป็นก็อ่ยศเรือก็ยศพลเรือตรีไงครับลูก ไอ้คำว่าพลเรือตีข้างหน้านะไม่ใช่นามสกุลนะมันเป็นยศครับยศโอเคครับยศยศยศพลเรือตีครับไปที่คอมเมนต์ที่7เลยดีกว่าครับผมแล้ววอเตอร์เซเว่นเป็นอาณาจักรไหมครับไม่ใช่ครับเป็นเมืองครับผมโอเคไปที่คอมเมนต์ที่8เลยดีกว่าครับโบอาแฮนกเป็นราชินีเหมือนกันจะมาประชุมด้วยมะครับอ่าเป็นราชินีของชนเผ่าคูจาเผ่าหนึ่งครับไม่ใช่กษัตริย์ที่เป็นเครือข่ายพันธมิตรของรัฐบาลโลกนะครับง่ายๆคือไม่เกี่ยวอะไรกับการประชุมจ้า เอางี้ดีกว่าครับอะไรที่เกี่ยวกับงานประชุมโลกแบบที่มันค่อนข้างจะซ้ำๆกันนี่ผมจะขอข้ามแบบไม่นับก็แล้วกันนะครับจะได้สบายใจโอเคไปที่คอมเมนต์ที่8ปดใหม่อีกรอบดีกว่าครับรอมานานยี่สิบสมสิบสี่สิบคอมเมนต์ไปเลยจอร์ดอย่าทำอย่างนะี้เลยหน้ามันจะดีอะว,วะเนี่ยวันนี้เนี่ยเอาเป็นขอยี่บแล้วกันหนูขอยี่บนะฮะหนูขอย0ิบนะครับ,รบไปที่คอมเมนต์ที่เก้าเลยดีกว่าครับโอเค อาจจะเป็นการเทสคีย์บอร์ดแต่แล้วก็คงไม่ให้รอดไปนะฮะเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานเลยแบบนี้คิดถึงครับชิมหน่อยชิมหน่อยเจ้ารู้ว่าเมื่อเจ้าตายไปเจ้าจะได้ไปว่าฮะลามันถึงเวลาที่เราจะพูดคำว่าฟัอยูเ <c oughs> มื่อกี้เพิ่งเสร็จจะสอนให้โน้ตเตามไปห้องพักครู yeah. <c oughs> ไปที่คอมเมนต์ที่เก้ากันอีกรอบทำคลิปมาดีนะผมชอบข้อมูลเนื้อหาโทนเสียงในการพูดแต่ขอนิดนึง เวลาคนถามข้อมูลเก่าๆชอบบอกให้คนอื่นกลับไปดูอย่างข้อมูลของดาบโซโลดาบไม่กี่เล่มเองบอกบอกเขาไปเถอะอ๋อขอนิดหนึงบอกก็ไม่ให้ครับอันนั้นน่ะเขาถามถึงข้อมูลกับประวัติอะไรพวกนี้ของดาบโซโลทุกเล่มมนะฮะเราก็ทําให้ครบแล้วอะครับก็เลยอยากแนะนําให้ไปดูครับเพราะว่าถ้าเขาถามหรือไม่รู้จักอะไรแบบน,นีญญ้แสดงว่าเขายังไม่เคยดูไงถ้าให้ผมอธิบายยืดยาวแถมเป็นเรื่องที่เคยทําคลิปไว้แล้วด้วยเนี่ยเพื่อนๆที่เขาเคยดูแล้วเนี่ย เขานั่งฟังอยู่ก็ต้องมาฟังซ้ำๆซากๆมันก็อาจจะน่าเบื่อนะครับเราต้องมองส่วนรวมด้วยนะครับง่ายๆเลยก็คือสู้ให้เขากลับไปดูคลิปที่เขายังไม่เคยดูดีกว่าครับอุตส่าห์ทำออกมาแล้วก็อยากให้มันมีความหมายบ้างครับอันนี้ที่เขายังไม่รู้เนี่ยเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเอ้ยเขาไม่รู้ว่าทําออกมาหรือเปล่าเราก็เลยบอกว่าเนี่ยผมทาออกมาแล้วนะอย่างงี้ครับแต่การที่เฮียพูดแบบนี้มันหมายถึงว่าเอ้ยคลิปเก่าๆกอาตีนเขี่ยทิ้งไปสิก็เขาถามก็ตอบในนั้นเลยตอบแบบลากยาวก็ตอบไปเลยอะไรเงนี้ฮะ อ,อ๋อผมคิดมากไปใช่ไหมโอเคไปที่คอมเมนต์ที่สิบแล้วกันบอดี้หลอนจากแฮนค็อกครับผมไม่มีแฮนค็อกเหรอครับหรืออามาซอนลิลลี่ไม่ใช่ประเทศสมาชิกหรือยังไม่มีบอกคิดว่าถ้าได้รับเชิญเจคจะไปไหมครับอันนี้ก็เป็นเคสเดียวกันครับแต่น,นี้เป็นการถามที่ดีนะครับเพราะว่านี่ครับตัวอย่างของการถามที่ดีก็คือแบบนี้ครับคือถ้ายังไม่แน่ใจยังไงก็ควรจะถามประมาณนี้ฮะส่วนตัวอย่างคอมเมนต์ที่เลวก็คือแบบโผล่พรวดออกมาบอกเอ,อ้ยมึงลืมแฮนค็อกอะ หรือไม่ก็ผมว่าคุณลืมกองกําลังแฮนเคอกอะไรเงี้ยครับคือแบบว่าเอาคาว่าลืมเนี่ยมาถีบหน้าเราก่อนเลยอันนี้นี่นใส่ไม่ดีนะมีฮะเห็นพวกคอมเมนต์แบบนั้นผ่านๆตายอยู่เหมือนกันแต่อย่าสุ่มขึ้นมาได้เลยสาธุไปที่คอมเมนต์ที่สิบเอ็ดเลยดีกว่าครับงงวะไม่มีใครงงมีมึงงงคนเดียวเนี่ยข้ามครับผมเฮ้ยวันนี้มันจะจบไหมเนี่ยไออะก็ข้ามเอ้อะก็ข้ามเนี่ยไปที่คอมเมนต์ที่สิบเอ็ดอีกรอบเถอะ ไม่ได้เห็นพี่ต้อมมาคนบาปามาประหาร่ามกลางสาธารณชนนานมาสักพักละหมายความว่าสังคมความเป็นอยู่ของชุมชนช่องนี้มันดีขึ้นมาแล้วหรือเปล่ามันก็ดีขึ้นครับค่อนข้างจะสงบสุขมากตรงที่คนที่เขาดูแล้วเนี่ยเขาเคลียร์เขาไม่มีคําถามหรือข้อสงสัยข้องใจอะไรเขาก็ไม่ได้มาคอมเมนต์นะครับส่วนใหญ่ก็เลยจะมีแต่คอมเมนต์คาถามเต็มไปหมดนะครับแต่ผมแต่ผมโอเคนะ สำหรับคลิปนี้ผม,ผมโอเคนะฮะสำหรับคาถามที่ขึ้นมาเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เกี่ยวกับเนื้อหาคลิปที่ผมทำทันทีครับก็คือคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยทําเรื่องภาคงานประชุมโลกนะครับผมโอเคเลยครับผมโอเคเลยเ่อสบายดีนะสบายไปที่คอมเมนต์ที่12บสองดีกว่าครับเจ็ดเทพแฮนค็อกไม่ได้ไปเหรอครับหรือเป็นแค่กลุ่มคนเล็กๆ ไม่ได้ไปครับผมข้ามครับผมข้ามครับไปที่คอมเมนต์ที่สิบสองครับคอมเมนต์ที่สิบสองหลายคอมเมนต์มันก็เม้นมาโง่ๆนะไอ้ <c oughs> มึงดูมามึงจะไม่รู้อะไรบ้างเลยเหรอหรือเม้นเพราะอยากให้เจ้าของช่องตอบกูเลยสงสารคนเราเนาะดูมาตั้งนานกับไม่รู้หาเหวอะไรถามให้มันสมกับที่เขาเสียเวลามาตอบหน่อยบางเรื่องก็มีคนถามซ้ำๆยังงอเจนายน่ยใจเย็นหน่อยสิ เ,เข้าใจอารมณ์อันเดือดพล่านเยี่ยงแม็กมากของพ่อหนุ่มคนนี้เลยนะครับแต่ว่าเออวะก็โต้แย้งอะไรไม่ได้เลยนะสำหรับคอมเมนต์สำหรับวันนี้เนี่ยมันก็เอาเป็นว่าทุกคนที่กําลังดูอยู่เนี่ยเข้าใจนายนะครับเข้าใจเข้าใจคุณ <laughs> เข้าใจคุณคอมเมนต์ที่สิบสองนะครับโอเคไปที่คอมเมนต์ที่สิบสามไดีกวล่าครับลืมกละลืมกล่าวถึงอาณาจักรคู่จาเมียลูฟี่หรือเปล่าครับแดงเ้ยเดี๋ยวสิ เมนที่แล้วเขาเพิ่งขึ้นอยู่หยกๆเรื่องนี้เนี่ยไม่ลืมครับไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมฉันตอบคำถามแรกของแกอย่างสุภาพฉันไม่ตอบไปต่อไปแล้วไปที่คอมเมนตที่สิใหม่อีกรอบใช่ไหมน่าจะใช่คลิปนี้ฮาจัดบอกเลยผมว่ามันเป็นสีสันของช่องพี่นะคนแม่งหลากหลายประเภทวารวมกันเถียงกันไปเถียงกันมาสนุกดีอะ่ะพี่ทอมก็รับเหมคนเหล่านี้ได้ออกมาแบบฮาจัด ชอบตอนพี่ดัดเสียงมากไ้ภาคหนังภาคการ์ตูนนะพี่เสียงใช้ได้เลยฮ่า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 ขอบคุณครับคลิปนั้น <laughs> คลิปนั้นหาจัดใช่ไหมส่วนคลิปนี้ผมก็ผมก็ข้ามจัดเหมือนกันครับ <laughs> โอ้ไ <laughs> ม่รู้พูดยังไง <laughs> โอ้ส่วนเรื่องภาคหนังภาคการ์ตูนเนี่ยไม่ไหวแล้วครับมันยากกว่าที่พวกเราจินตนาการไว้เยอะเลยนะครับการภาคให้เข้าถึงตัวละครอะไรเงี้ยครับ ต้องขอชมว่าพวกนักภาคนี้เขาเก่งจริงๆครับนี่เขาเป็นอันนั้นเขาเป็นมืออาชีพแล้วโอเคไปที่คอมเมนต์ที่14กันเลยดีกว่าครับผมตกลงว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าแมรี่จัวแมรี่จอาหรือมารีนฟอร์ดกันแน่ครับชื่อมันเขียนว่ามารีจัวหรือแมรี่จัวนั่นนะครับแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะออกเสียงเป็นมารีจัวก็คือมารีจัวนั่นแหละแต่ก็เรียกว่าแมรี่จอามันก็จะดูใช้ได้อยู่นะครับส่วนแมรี่จอาหรือแม่ลูฟี่จอากับมารีนฟอร์ดเนี่ยมัน มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับมันเป็นคนละสถานที่ครับผมเขาก็เรียกคนละชื่อก็ถูกแล้วนะครับไม่เคยรู้ใช่ไปที่คอมเมทที่15เลยครับผมกระดุดเคบีแฮนคอกนี่มีผลปีศาจส,สองผลจริงๆแล้วครับตอนที่415เจ้าตัวเขาได้บอกเอาไว้ขอให้เจริญน,นะครับ,บนะ <laughs> นี่พึงคอมเมทที่15ไงวะเนี่ย <laughs> ไม่มี เจ้าตัวเขาไม่ได้บอกเอาไว้หรอกครับแต่น้าเข้าใจผิดไปเองครับน้าลองย้อนกลับไปดูแล้วตั้งสติตอนดูดีๆครับหรือไม่ก็ในวิดีโอที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่คลิปเนี่ยผมเคยตอบเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็อธิบายไปแล้วนะครับเขาหมายถึงตัวโบอากับน้องสาวเขาครับไปที่คอมเมนต์ที่สิบห้าฮะสิบหกครับแล้วอเมซอนลินลี่ของเมียลูฟี่จะได้ไปไหมงานประชุมโลกเนี่ยไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปนี่ตัวฟังจะเขใจไหมเนี่ย ข้ามไปครับข้ามไปเอ้ยผมว่าคลิปนี้ผมทำสามวันไม่เสร็จแน่วะ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะได้ลงวันไหนวนะในคลิปนี้เอาไปตัดต่อเนี่ยไปที่คอมเมนต์ที่สิบหกเลยดีกว่าฮะสิเออสิบหกอีกรอบครับผมเอาอะไรไหมครับเดียวซื้อไปฝากเอาปลาหมึกย่างหน้าปากซอยแล้วกันครับแต่ผมขอแค่แบบเกลียมๆก,ก็พอนะครับไม่ถึงกับไหมโอเคไปที่คอมเมนต์ที่สิบเจ็ดดีกว่าครับ พี่ต้อมวิโอลาตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเป็นกำลังใจให้ครับโอเคขอบคุณเขาหลักกำลังใจครับวิโอลาอายุ29ปีครับผมไปที่คอมเมนต์ที่18เลยดีกว่าครับโบอาแฮนอคอกไม่ไปหรอนี่กูนเปลี่ยนคำนี้จริงๆ ตอนนี้ผมฉูกคิดได้2อ,อย่างครับก็คือกผมทําคลิปออกมาห่วยจนไม่สามารถทําให้คนดูเนี่ยเขาเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายในคลิปนั้นได้เรื่องของกษัตริย์ที่เข้าร่วมงานประชุมโลกหรือว่าขอพวกนายเนี่ยมาจากหมู่บ้านเดียวกันใช่ไหมไอพวกทีโบอาโบอาโบอากันเป็นร้อยๆนี่คือพวกนายรวมหัวกันเพื่อที่จะมาถล่มคนโรฮะใช่ไหมเนี่ยนี่เป็นัาหาที่งี่เงา่าชิบหายเลยแต่ยังไงก็ดีม่งตรงๆเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยอารมณ์ผมผมรู้สึกหามากแล้วแต่มันหาแบบปนๆสลดใจนิดนึงอะครับ ข้ามอีกแล้วครับไปที่คอมเมนต์ที่18หม่ใช่ไหมคณะปฏิวัติโดนหนวดดำถล่มนะนี่ครับไม่ได้โดนโอ้ย,อยขอให้ได้เถียงด้วยนะ <S 2> <S 2> <S 2> เขารู้กันจะหมดโลกแล้วเนี่ยว่าหนวดดำมันไปเจอแต่ฐานเปล่าๆคณะปฏิวัติเขาออกเดินทางไปไหนตอนไหนแล้วครับไม่สิ คลิปนั้นอะคลิปที่พอคลิปที่พอหนุ่มคนนี้มาคอมเมนต์เนี่ยผมก็บอกนะแล้วก็ไหนจะคลิปเกี่ยวกับคณะปฏิวัติทั้งหมดที่เคยทํามาเนี่ยผมบอกเอาไว้ตลอดเลยนะว่าเฮ้ยเขารวมพลแล้วทําการเคลื่อนไหวแล้วส่วนคนที่ฟังอยู่เขาเอียนจนจะอ้วกเลยเนี่ยเอียจะมาโดนหนวด,ดําถล่มอีกแล้วเหรอโอเคไม่เป็นไรครับไปที่คอมเมนต์ที่19บดีกว่าครับผมเอโนล่ะเมืองท้องฟ้าอะถ้าเราลองคิดแบบเมกเซนที่สุดนะฮะงานประชุมโลกของเหล่ากษัตริย์เนี่ย รัฐบาลโลกจะไปเชิญเอเนลมาทําเง่ากล้วยอะไรไม่สิพวกรัฐบาลโลกมันรู้จกักเอเนลหรือเปล่าเนี่ยเมืองแห่งท้องฟ้าเขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับรัฐบาลโลกเลยครับลูกไปที่คอมเมนต์ที่สิบเก้ากันใหม่นะครับคนที่มาวยวายว่าเราลืมแฮนด์ค็อกนี่ไม่รู้สึกเขินเมืงหอหรอฮ่าฮ่าลองย้อนไปอ่านเกี่ยวกับแฮนด์ค็อกก่อนสักหน่อยไหมโอ้ถ้าขนาดนี้ไม่ต้องย้อนแล้วจริงๆไม่ต้องย้อนไปอ่านแล้วครับผมกังวลอย่างเดียวอะ่ะ ผมกลัวว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะมีคนที่อินมากแล้วก็มาคอมเมนต์ด่าหย,ยาบๆคล้ายๆอีอครับเหมือนที่ตอนมังโก้อันนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะผมไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นฮะอันนี้แบบอันนี้คือยังดีนะที่ไม่สุ่มได้พวกแย่ๆขึ้นมาเพราะว่าวิดีโอนั้นอะวิดีโอเนี่ยวิดีโอประชุมโลกเนี่ยมันมีคอมเมนต์ที่มาโวยวายบอกมึงลืมอ่ะมึงลืมแฮนค็อกไอ้มั่วมึงลืมแฮนคอกหูเยอะเลยครับแต่ถ้าถามว่าคนที่เขามาคอมเมนต์แบบเนี้ยทำไมทำให้ท่านโกรธเหรอ ไอเรื่องความรู้สึกโกรธหรือความรู้สึกเคืองหรืออะไรเนี่ยผมไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเลยฮะแต่แค่แบบหลังดักไปดูแล้วค่อนข้างเขินเวลาเวลาเขามาออกอะไรกันคือแบบเขาเขามาด้วยท่าทีที่แบบมั่นใจมากว่าเฮ้ยมึงต้องลืมแน่นอนเราเราเขินแทนเลยอะไปที่คอมเมนต์ที่ยี่สิเลยครับบอโหจบซะทีถ้าแฮนคอกม่ผมจะตัดละโวมาใส่ชั่วโมงหนึ่งวนไปเลยคลิปเนี้ยโอเคไปที่คอมเมนต์ที่2ี่ิบเลยครับ ฟีลลิ่งของการสุ่มคอมเมนต์ได้ของตัวเองมันดีและได้ลุ้นกับรีแอคชั่นของพี่ต้อมมันฟีลกู๊ดอย่างนี้นี่เองครับมักหลายแต่เพิ่งจะเห็นว่าตอนนั้นพิมพ์ผิดด้วยฮ่าฮ่าคราวหน้าเอาใหม่รอคลิปต่อไปครับพี่ต้อมโอ้โอเคครับผมโอ้นานๆทีจะสุ่มได้คอมเมนต์ของคนที่มาพูดถึงความรู้สึกของตัวเองที่เคยสุ่มขึ้นนะครับอืมได้เห็นฟีดแบ็ของเขาว่าเอ้อเขารู้สึกยังไงนะก็โอ้ก็รู้สึกดีนะครับบางทีแบบเราพูดแบบนเนี้ยเนี่ยบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่า คนที่เขามาคอมเมนต์เนี่ยเขาโอเคหรือเปล่าเพราะว่ามันมีคนที่อยู่กับเรามานานแล้วนะครับเขาก็จะค่อนข้างสนิทกับเราเราก็จะพูดจาแบบแบบเนี้ยเล่นได้โดยที่เขาไม่ถือสาอะไรแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางคนที่เขาผ่านมาแล้วบังเอิญคอมเมนต์แล้วมันสุ่มขึ้นมาพอดีแล้วเราพูดแบบเนี้ยเขาอาจจะไม่พอใจว่าเฮ้ยทำไมไร้มารายาทแบบนี้ละครับทำไมไร้มารายาทจังเลยครับ หังนั้นเนี่ยผมก็ต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับว่าผมผมต้องขอโทษคนไทยทุกคนด้วยนะครับผมอยากเห็นรอยยิ้มของทุกคนไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดคอมเมนต์อ่กลุ่มหมู่มูบ้านแฮนค็อกนาคุเละที่มาคอมเมนต์แล้วผมอาจจะมีกริยาท่าทางที่ไร้มาย่าใส่นะครับแต่เอาจริงๆนะครับเนี่ยทั้งคลิปเนี่ย พวกคนที่มาแฮนคอคอกๆๆๆคกกันเนี่ยถ้าดูอยู่นะครับอยากให้มาคอมเมนต์ความรู้สึกบ้างว่าหลังจากที่ได้รู้ว่าแฮนคอกไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงนะฮะหลังจากไปดูแล้วค่อนข้างเขินเวลาเขามาออกรายการโอเคครับก็ต้องขอจบมุมแฮนคอก20ข้ามเม้นชิบหายวายวอดยอดย่าปลากุ้งสะดุ้งหยงกระปรงสั้นอะไรก็ว่าไปไว้เดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับการสนทนาของสัปดาห์นี้มันค่อนข้างจะ จัดจ้านไปนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ผมสนุกนะฮะตัวของผมสนุกแต่ว่าถ้าเกิดมีกิริยามารยาทอะไรที่ร่วงเกินเพื่อนๆมากเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับขอนะครับไม่ถือนะอะไรนะไม่ถือกันนะโอ,อ้ขนาดนี้แล้ไม่ถือมึงแล้วเราก็ <it in> <background> ไม่ถือหรือถือไม่ถือ <it in> <background> ไม่ถือโอเคครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเลยครับพอแล้วไว้เจอกันครับผมฝันดีครับ